สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เมื่อนี้นะครับ อ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รุ่งกิจเจริญฟาร์มนะครับ บ้านขามป้อมบ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง อ่าตำบลบ้านดูอำเภอนาโพธิ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับสีภาคมาเบิง งัวนะครับสำหรับสายเซิงบันเทิงศิลป์นะครับ รุ่งกิจเจริญฟาร์มนะครับมีงัว พ่อพันธุ์อยู่ หาโตนะครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิงนะครับอ่าเชิญเบิงนี่นะครับตัวแรกนะครับ เขาไปใกล้ๆกล้องเขาไปใกล้ๆคอกเลย นะครับ เอาลุกขึ้นลุกลุกขึ้นเดี๋ยวพ่อพันธุ์ตัวที่หนึ่งนะครับเจ้าขุนแผนแสนสถานนะครับ อายุ นะครับ อายุสี่ปีนะครับตัวนี้นะครับ เนื้อหนังนะครับขาใหญ่ นะครับ น้ำหนักประมาณ ประมาณนะครับหนึ่งตันนะครับเจ้าขุนแผนแสนสถานนะครับ พ่อพันธุ์อายุสี่ปีนะครับเชื่องเชื่อง แผนแผน นะครับนี่ นะครับสำหรับพ่อพันธุ์ของรุ่งกิจเจริญฟาร์มตัวแรกนะครับ สูงประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถ้าวัดถึงหนองนี่ก็ประมาณร้อย เกือบหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเพราะว่าผมนี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับ ขุนแผนนะครับออกงานทุกวันนะครับ วันละตัวสองตัวแล้วแต่อารมณ์เขานะครับเบิ้ง ถ่ายนะครับถ่าย นี่ตัวที่หนึ่งนะครับ ขุนแผนแสนสถานนะครับ ถ่าย บ้อง บ้องดีนะครับบ้อง นะครับ อายุอายุพ่อพันธุ์สี่ปีนะครับสีแดงดำ แดงดำสวยงามนะครับ ครับขุนแผนครับ สต๊อก มาเบิ้งพ่อพันธุ์ตัวที่สองนะครับเจ้าขุนสร้างนะครับเจ้าขุนสร้างนะครับอายุประมาณ อายุประมาณสี่เข่าสามปี สองปีกว่านะครับเจ้าขุนสร้าง นะครับ สูงประมาณร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบถึงร้อยเจ็ดสิบอาสร้างนะ นะครับอาสร้างนะ อ่ะ นะครับ พ่อพันธุ์เชียงเชียงนะครับสีดีนะครับขาแข็งงาม นะครับ ขุนช้างนะครับนี่คือขุนสร้าง ขุนสร้างห้างฮักครับ และขุนสร้างนี่ทำงานทุกวันนะครับ เชื่องเชื่องเลยนะครับ พ่อขุนช้างนะครับ สร้าง สร้างขุนช้าง มาเบิ่งรอบตัวเลย นะครับมาเบิ่งรอบตัวเลยขุนช้างสีแดง สีแดงงามเลยนะครับ นี่พ่อพันธุ์ตัวที่สอง รุ่งกิจเจริญฟาร์มนะครับ สายเซิงบันเทิงศิลป์นะครับ นี่เจ้าขุนช้างขุนช้างห้างฮักนะครับ ครับมาเบิ่งพ่อพันธุ์ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามของเรานะครับบามันนะครับ เจ้านี่นะครับ แอปเปิ้ลเปิ้ลลุกเปิ้ล เปิ้ลลุกเร็ว ลุกลุกเปิ้ลเปิ้ลลุกตัวที่สามเจ้าแอปเปิ้ลนะครับแอปเปิ้ล พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์อายุ สองปีสี่เดือนนะครับเจ้าแอปเปิ้ล สองปีสี่เดือนครับนี่ เอามาครับประท่านเป็นเอามาหัด นะครับตอนนี้ เร็วมากอ่ะเปิ้ลนะเปิ้ลนะ เปิ้ลนะ ผู้ใดต้องการนะครับ เอาลูกอ่ะ เออ ครับเจ้าแอปเปิ้ล สูงร้อยห้าสิบนะครับ ความสูง สำหรับสายเซิงบันเทิงศิลป์นะครับนี่ เจ้าแอปเปิลแข้งขาดี นะครับ ยืนตรง อ่า อะไร ดังขึ้นเลือด อ่าสำหรับตัวที่สี่นะครับเดี๋ยวพาไปเบิงพ่อพันธุ์ อีกตัวหนึ่งนะครับ อายุสองปีนะครับ เจ้าพายแก้วเออ พายแก้วนะครับ งัว อ่านะครับ มาเบิงเจ้าพายแก้ว อึ๊บพายแก้วนะครับ พ่อพันธุ์อายุสองปีนะครับ แข้งขาใหญ่สีดีครับแก้ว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 จะดื้อลูก ให้เพิ่นเบิ่งก่อนให้เพิ่นเบิ่งก่อน พายแก้วอายุ สองปีนะครับ เชื่องเชื่องเลยครับพ่อพันธุ์คอกนี่ นะครับ บ่หวงงัวแม่นะครับเขาได้ทุกตัวนะครับ เขาได้ทุกตัวแก้วอะแก้วแก้วแก้วอะ เพิ่งเปลี่ยนเข้าไหมครับตัวนี้โอ้โห แก้วแก้วอะ แก้วอะอ่ะอันนี้ บ่ให้จับเข้าครับตัวนี้ ยังหวงเข้าอยู่ แก้วแก้วแก้ว แก้วลูกแก้วแก้วหยุด แก้ว อ่ะ อ่ะ นี่นะครับเจ้าพายแก้วนะครับพ่อพันธุ์อายุสองปี บามันบาซินหูกระทบนะครับ ที่สังเกตเบิ้งนะครับคอกนี้สิมีอยู่ หูกระทบอยู่สองตัวแล้วนะครับก็คือเจ้าขุนสร้าง เจ้าพายแก้วนะครับ ถ้าเป็นบามันแท้ก็คือเจ้าแอปเปิลกับเจ้าขุนแผนนะครับ อ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับอ่ะ มาเบิ้งสิพาพี่พน้องนะครับมาเบิ้งตัวสุดท้ายนะครับลูกกอกของเฮาเจ้ายูโรนะครับ พ่อพันธุ์อายุ แปดเดือนจะเข้าเก้าเดือนนะครับ ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับ เป็นหูกระทบครับ กำลังเปิดกินอ่ะกินมั้นี่ ก็กินอ่ะ นะครับตัวน้อยๆครับถ่าย สีสวยๆครับนี่ พ่อพันธุ์อายุ แปดเดือนนะครับ เอามาเลี้ยงไว้ลูกกอก ลูกกอกของเฮานะครับ นะครับ ลูกกอกบ้องดีครับบ้องดีไข่หำ ตัวนี้เหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์ได้ นะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็คือ งัว ในฟาร์มรุ่งกิจเจริญฟาร์มนะครับสำหรับสาย สายเซิ่งนะครับสายผสมจริงนะครับผสมพ่อพันธุ์แท้นะครับ นะครับนอกจากนี้นะครับ รุ่งกิจเจริญฟาร์มเฮายังรับส่งงัวควายนะครับ ทั่ว ทั่วจังหวัดนะครับผู้ใดสนใจนะครับ สนใจมีเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก หก ศูนย์ สี่นะครับตาจิตแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์เอ้ยศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ห้านะครับครูโจนะครับติดต่อได้ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับรุ่งกิจเจริญฟาร์มนะครับบ้านขามป้อมตำบลบ้านดูอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับขอบคุณครับ